ครับสวัสดีครับ พบร้านปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เราจะพามาเพาะเม็ดนะครับลำไยคริสตัลนะครับ นี้เป็นลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เรา ทำให้ดูลักษณะของลูกนะครับ สีม่วงจัมโบ้นะครับ เป็นลำไยนะครับของอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้นะครับ เม็ดใหญ่นะครับ ลูกใหญ่นะครับ ม่วงจัมโบ้เนี่ยลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยตอนนี้ลูกใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายสีแต่ที่ผมกินแล้วติดใจก็คือสีม่วงจัมโบ้นะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ ลูกเนี่ย เราได้มาจากในจังหวัดสงขลานะครับ อ่าต้นแม่อยู่ในจังหวัดสงขลานะครับ ได้ลูกนะครับ อายุต้นแม่ก็คือแปดปีนะครับ ปีนี้ได้ลูกประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ลูกใหญ่นะครับ นี่เราจะมาเพาะเม็ดนะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ นะครับ เม็ดนะครับ สมบูรณ์นะครับรากเริ่ม ออกแล้วนะครับเนี่ย ครับ รากเริ่มโผล่นะครับ แล้วก็เตรียมดินนะครับ อันนี้ชุดที่เราทำไว้เมื่อคืนนะครับนี่วันหนึ่งนะครับ เนี่ยก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราก็เนี่ยครับเอาส่วนที่โผล่มาครับ ลงในดินนะครับ ไม่ต้องฝังเยอะนะครับ ดูฝังที่มีรากขาวๆโผล่ขึ้นมานะครับ อ่าแย่ลงไปในดินนะครับ เนี่ยครับมีรากทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เม็ดชุดนี้นะครับ นะครับ นะครับ มีรากเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ กับชุดนี้นะครับ เม็ด อ่าส่วนที่เราพามาดูที่เราเพาะเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ ก็ทยอยลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่รุ่นแรกที่ลงไปนะครับ ชุดนี้ นี่คือลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้นะครับ ของสงขลาลูกใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่กำลังขึ้นมานะครับ หลายรุ่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะแต่ละอ่านี่ก็คือเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ นะครับนี่ม่วงจัมโบ้สงขลาเอาอีกสองเดือนนะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับ นี่ก็จะมีประมาณอ่าเป็นพันต้นนะครับ ชุดนี้ ทำไว้เป็นพันต้นนะครับ ก็เริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ก็วันนี้ก็จะมาปักอีกก็น่าจะประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยกว่าต้นอีกที่ได้ไปก็ประมาณ หนึ่งพัน ต้นแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ก็รอบสุดท้ายของรุ่นนี้แล้วนะครับ ของปีนี้ลำไยคริสตัลเนี่ยเป็นปีละสองครั้งนะครับ ปีละสองครั้ง เนื้อสามารถเก็บแช่ตู้เย็น แล้วฟรีซแข็งออกมากินเนี่ย ทั้งหอมทั้งหวานทั้งอร่อยนะครับ สามารถเก็บได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปักเม็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบนี้ก็อีกประมาณสองเดือนพร้อมจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับลำไยคริสตัลสีม่วงนะครับ ลูกใหญ่เนื้อหวานหอมนะครับโอเคนะครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งเราเพาะไว้นะครับ ต้นแข็งแรงเราพร้อมจำหน่ายนะครับ ติดต่อมาได้ครับผมที่ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ครับครับสวัสดีครับ